ของปี 2566 นะครับก็
พร้อมทั้งแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และ
เครือข่ายคุ้มครองผู้บริโภคด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยจัดการประชุมสัมมนาเครือข่ายคุ้มครองผู้บริโภค 16 ณ โรงแรม เดอะมาเจสติก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ และส่งเสริมให้ประกอบไปด้วย เจ้าหน้าที่จากสำนักงานคณะ
ผู้บริโภคเจ้าหน้าที่กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด 20 จังหวัด ในเขตภาค ก็ที่ มองการนะครับ ในเรื่องของแนวทางนโยบายสถานการณ์ปัจจุบันเกิดการทำงานร่วมกันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับให้เป็นที่ผมอยากให้พวกเราก็สินค้าในการแข่งขันที่สูงขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของว่าให้ผมช่วยดำเนินการต่อจากข้อมูลนะครับ ไปดูด้าน ในปัจจุบันนี้นะครับ
ข่าว เรื่อง
อันนี้ทางเราจะมีบรรยาย
วันนี้ก็เราได้มีโอกาสมาที่จังหวัดสกลนครนะครับสิ่งซึ่งทางอย.อยากจะส่งเสริมก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากนะครับไม่ว่าเราจะเรียกว่าผลิตภัณฑ์โอท็อปนะครับไม่ว่าเราจะเรียกว่าเศรษฐกิจชุมชนก็ตามเนี่ยนะครับทำอย่างไรจะให้การกระจายรายได้ลงไปถึงพี่น้องในกลุ่มรากหญ้าจริงๆนะครับอย.ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยส่งเสริมเราจะเห็นว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยมีโอกาสนะครับแล้วก็มีความสามารถในการแปรรูปอาหารค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งการแปรรูปอาหารเนี่ยก็จะอยู่ในความดูแลของทางอย.อย.เราก็จะมาช่วยส่งเสริมในเรื่องของการปรับปรุงสถานที่ให้ได้คุณภาพมาตรฐานแล้วสามารถขออนุญาตผลิตได้ในส่วนของการผลิตอาหารเนี่ยเราก็ส่งเสริมให้มีการใช้วัตถุดิบภายในท้องถิ่นเพื่อให้เกิดอัตลักษณ์เราอยากจะให้อาหารที่จำหน่ายนะครับในท้องถิ่นเนี่ยเป็นวัตถุดิบในท้องถิ่นนะครับเมื่อเกิดอัตลักษณ์แล้วเวลาที่เราไปจำหน่ายนะครับจะได้ว่าง่ายๆสินค้าไม่ซ้ำซ้อนกันนะครับแล้วก็จะมีความหลากหลายไม่อยากให้กลุ่มพี่น้อง วิสาหกิจชุมชนไปผลิตอาหารเหมือนกันหมายถึงว่าไปทุกจังหวัดก็อาหารเหมือนกันไม่งั้นก็จะเกิดการ แข่งขันกันเองแล้วก็ไม่เกิดการเจริญเติบโตต่อนะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ของทางอย.ครับ